เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จมายังมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เพื่อทอดพระเนตรและร่วมงานดนตรีไทยอุดมศึกษา ครั้งที่ สี่สิบหก ศรีวิชยคีตา ปัญญาสมวัฒน์ ราชภัฏสุราษฎร์ธานี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างประสบการณ์ มุ่งส่งเสริม สร้างความตระหนักรู้ในคุณค่าของดนตรีไทย มรดกวัฒนธรรมชาติที่สืบทอดมาช้านาน ซึ่งในโอกาสนี้ ศาสตราจารย์สิริฤกษ์ ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนารัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี กล่าวคำกราบบังคมทูล โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงสอด้วง ร่วมกับนิสิตนักศึกษา ทรงบรรเลงเพลงชื่นชุมนุมกลุ่มดนตรี เพลงโหมโรงไอยเรศ และเพลงกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระราชทานพระราชดำรัสแก่นักดนตรีไทยที่ร่วมบรรเลงเพลง สำหรับงานดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ สี่สิบหก ศรีวิชยคีตา ปัญญาสมวัฒน์ ราชภัฏสุราษฎร์ธานี มีสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศเข้าร่วมจำนวน หกสิบสี่ สถาบัน มีนิสิตนักศึกษา รวมทั้งครูดนตรีไทยเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน ภายใต้การสนับสนุนจากกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะ การบรรเลงเพลงไทย วัฒนธรรมประจำชาติ ตลอดการเปิดโลกทัศน์ เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรม ร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ อีกทั้งสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เผยแพร่ผลงานด้านดนตรีไทย จากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศในระดับชาติ